สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้เป็นรุ่นลายไทยนะครับ เป็นรุ่นลายไทยนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับ ราคา สองพัน จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน มันไม่มีแสงนะครับฝั่งนี้ ตัวนี้มีตาด้วยนะครับ สวยๆเลย ติดกับพี่ข้างหนึ่งนะครับ สองพัน รวมส่งนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็กดหยุดเอาไว้นะครับอ่ะมาดูอุปกรณ์นะครับที่ให้ไปอ่าอุปกรณ์ที่ให้ไปจะมียางสองชุดลูกดอกสองลูกนะครับท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดนะครับตามตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับตามนี้นะครับอุปกรณ์ที่ให้ไปปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสใส่ roller ให้ในชุดนะครับ ในราคา สองพัน เนี่ยได้เป็นชุดปีก roller แบบนี้นะครับได้อุปกรณ์ไปลูกสองยางสองนะครับท่อ พี อี หนึ่งนะครับ งานสวยๆเลยนะครับ เป็นงานไม้ประดู่ไทยนะครับ ระบบไกนะครับรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับระบบไก Easy Lock Stainless นะครับอ่ามี safe นะครับป้องกันการลั่นแล้วก็มีระบบ Easy Lock นะครับช่วยล็อกอ่าในกรณีที่เราจับเงี่ยงลูกดอกไม่ค่อยถนัดมือเราลื่นเนี่ยเราก็แค่ผลักลูกดอกเข้ามาชนแล้วก็กดตรงนี้ถอยหลังนะครับกดถอยหลังไปแบบนี้นะครับ มันก็จะดึงลูกดอกเข้านะครับนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็มี safe ตัว safe เนี่ยป้องกันการลั่นนะครับ เวลาเราเผลอเอามือเหนี่ยวไกไปโดนมันจะได้ไม่ลั่นเองนะครับเวลาเราจะยิงเราค่อยปลด safe นะครับ ประมาณนี้นะครับ รางเป็นราง เค วัน นะครับราง เค วัน มีร่องเก็บสาย พี อี นะครับ ไม่ใช่ดูหน้าตัดรางนะครับหน้าตัดรางจะเป็นแบบนี้นะครับมีรูรับสาย พี อี ตรงนี้นะครับเวลาเราใช้งานนะครับเราก็เอาท่อสาย พี อี เนี่ย เอาสาย พี อี เนี่ย วางลงไปในร่องเลยนะครับเดี๋ยวมันตกลงไปอยู่ในรูข้างล่างนี้นะครับร่องลูกดอกคือร่องข้างบนนะครับส่วนรูข้างล่างคือรูเก็บสาย พี อี นะครับ แล้วเราใช้งานเราก็เอาสายวางลงไปในร่องเลยนะครับ เอาสายวางลงไปในร่องนะครับแล้วก็ เอาลูกดอกทับสายไว้นะครับ เวลาเรามัด สาย พี อี กับลูกดอกเนี่ยครับ เราจะมัดตรงนี้นะครับ มัดตรงนี้นะครับแล้วนะครับปมสายที่เรามัดเนี่ยเราจะให้ปมมันอยู่ข้างล่างนะครับอย่าให้ปมมันอยู่ข้างหรืออย่าให้ปมมันอยู่ข้างบนนะครับเพราะมันจะหนีบกับรางและจะทำให้ลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทุกครั้งนะครับเราต้องมัดเราต้องให้สายมันอยู่ข้างล่างนะครับถ้าเรามัดแบบปมที่มันหมุนได้นะครับถ้าเราไม่ล็อกตายนะครับเราไม่หยอดกาวไว้หรือว่าล็อกตายเนี่ยเราก็ต้องเช็คทุกครั้งนะครับเวลาจะใช้งานเนี่ยเวลาเรายิงออกไปปมมันอาจจะเคลื่อนได้นะครับเราก็มาเช็คดูนะครับหมุนให้ปมมันอยู่ข้างล่างนะครับให้มันอยู่ใต้เงี่ยงลูกดอกนะครับ นะครับ ต้องให้ปมอยู่ข้างล่างนี้ตลอดนะครับ อย่าให้ปมอยู่ข้างนะครับ ถ้าปมอยู่ข้างมันก็จะเบียดกับมันจะเสียดสีกับรางกับขอบรางนะครับ ก็จะทำให้สายขาดนะครับ หรือปมอยู่ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ ถ้าปมอยู่ข้างบนสายมันก็จะอ้อมมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะเบียดกับขอบรางเหมือนกันนะครับ ก็จะทำให้สายมันขาดทิ้งนะครับ หรือมันอาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้นะครับ การยิงทุกครั้งก็มัดนะครับ มัดสาย พี อี เวลาเรามัดสาย พี อี เนี่ย เราให้ปมมันอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าปมถ้าแบบที่มัดกันทั่วไปทำเป็นบ่วงนะครับ เรา มันจะสามารถหมุนได้ อ่า ก่อนจะใส่ทุกครั้งเราก็หมุนให้ปมมันมาอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เอา อ่า ปล่อยสายให้มันตกลงไปนะครับ ปล่อยสายให้มันตกลงไป แล้วก็เอาลูกดอกทับสายไว้นะครับ แล้วเราก็ไล่สาย ให้มันตกลงไปในร่องรางเลยนะครับ สายมันจะอยู่ในร่องนี้เลยนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เวลาเรายิงเนี่ย ลูกดอกมันจะคุมสายไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เกือบถึงปีกปีกอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกดอกก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเรายิงเนี่ย ลูกดอกวิ่งออกมาเนี่ยมันก็จะคุมสายไว้นะครับ คุมสายไว้ทำให้สายมันพุ่งออกรูข้างหน้านะครับ ก็จะมีความปลอดภัยนะครับ สายมันจะไม่หย่อนครับ สายมันจะออกรูนี้เลย มันจะพุ่งออกมารูนี้เลยนะครับ แต่ไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนเหมือนเราเอาสายพาดไว้ข้างปีกนะครับ ถ้าเราสายพาดโยงไว้ข้างปีกเนี่ย มันอยู่นอกรางใช่ไหมล่ะครับ เวลาเรายิงเนี่ยพอลูกดอกวิ่งมาเนี่ย มันก็จะเหลือสายที่มันโยงอยู่ข้างหลังเนี่ยมาหาท่อนะครับ ถ้าท่ออยู่ตรงนี้ สายมันก็จะโยงอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ มันอาจจะหย่อนลงไปพันกับปีกนะครับ หรืออาจจะพันกับปีกแล้วฟาดขึ้นไปแล้วไปม้วนพันกับยางติดกับยางก็อาจเกิดอันตรายต่ออผู้ใช้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สายมันฝังอยู่ในร่องเลย เวลาเรายิงก็จะพุ่งออกข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ มีความปลอดภัยในการใช้งานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก็มีความแม่นยำนะครับ มีความแม่นยำมากๆนะครับตั้งแต่ผลิตมายังไม่เคยเจอการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ผมใช้งานเองตลอดนะครับ แล้วก็ลูกค้าไม่เคยมีคนไหนโทรกลับมาบอกว่าปืนใช้ไปแล้วยิงอะไรแล้วติดขัดนะครับ ถ้าเหมือนเมื่อก่อนนะมันจะมีนะครับ ลูกค้าก็จะโทรมาด้วยนะครับถ้าเป็นรางที่เอาสายพาดไว้ข้างนอกนะครับ ผมทำมานานแล้วนะครับทำตั้งแต่รางรุ่นเก่าๆเลยนะครับ ตั้งแต่เป็นรางกระจกนะครับ รางกระจกเป็นรางเหลี่ยมรางกลมก็ทำมาหมดนะครับ มันจะสายมันต้องเอาพาดไว้ข้างนอกนะครับ มันจะไม่มีร่องรางแบบนี้นะครับรางสมัยก่อนนะครับ เวลาผมไปยิงเองเนี่ยยิงไปสัก สามสิบสี่สิบ ครั้งเนี่ยมันมีโอกาสติดนะครับ ติดสัก สามสิบสี่สิบ ครั้งเนี่ยมันจะติดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ลูกดอกยิงไปลูกดอกมันเนี่ยขาดทิ้งไปเฉยๆเนี่ยครับ พอเรามาเช็คดูตามยางเนี่ยบางทีก็ มีสาย พี อี เนี่ยเศษสาย พี อี มันม้วนติดอยู่ตรงนี้เลยก็มี บางทีก็ติดอยู่ตรงนี้ บางทีก็ติดอยู่ตรงยาง บางทีก็จะมีรอยบาดตรงยางเลยนะครับ รอยสาย พี อี เนี่ยมันมันเฉือนยางนะครับ เพราะว่ามันพันเข้าไปนะครับ ก็รางสมัยก่อนก็อันตรายพอสมควรนะครับ จนเราได้พัฒนาปรับปรุงมาจนเป็นรางตัวนี้นะครับ เป็นราง เค วัน นะครับ ตั้งแต่ผลิตมาเนี่ย ตั้งแต่ราง เค วัน เจนเก่าเลย เค วัน Gen เก่าเนี่ยมันจะโค้งตรงนี้นะครับ ก็ทำมา สองสาม ปีนะครับ จนแม่พิมพ์มันพังนะครับ จนได้เปลี่ยนมาสร้างแม่พิมพ์ใหม่เป็นแม่พิมพ์ตัวนี้นะครับ ก็ทำเป็นร่องรับสาย พี อี เหมือนกันนะครับ กับราง เค วัน Gen หนึ่งนะครับ แต่ว่าเพิ่มมาก็จะมีเนื้ออลูมิเนียมตรงนี้เพิ่มมาให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะแข็งแรงกว่ารุ่นเก่านะครับ แล้วก็ผลิตมาเป็นแสนเป็นแสนเส้นนะครับ ขายไปเป็นเป็นปืนเนี่ยขายไปเป็นแสนแสนกระบอกแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยเจอการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ อ่า ผมรับประกันให้เลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะผมก็ใช้การเองแทบทุกวันนะครับ เวลาออกหมายก็ จะเป็นพวกนี้นะครับ ไปยิงตลอดเลยนะครับ ผมไม่กล้าใช้แล้วรางรุ่นเก่านะครับ อ่ารางรุ่นเก่าผมไม่กล้าใช้แล้ว ผมใช้รุ่นนี้เลยนะครับ ก็จะมี เค วัน กับ เค ทู นะครับ ก็จะมีร่องรับสาย พี อี เหมือนกันนะครับ เค ทู จะหนากว่านี้แล้วก็แข็งกว่านี้นะครับ และน้ำหนักก็จะหนักกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็น เค วัน นะครับ เค วัน ก็มีรูรับสาย พี อี เหมือนกันนะครับ อ่า ใครที่สนใจนะครับ งานเรานะครับ ก็ช่องทางติดต่อตามนี้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ใครได้รุ่นนี้สั่งเป็นรุ่นลายไทยนะครับ ชื่อรุ่นรุ่นลายไทยนะครับ รูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เป็นรูปทรง อ่า รูปทรงอ่อนช้อยนะครับ เหมือนลวดลายนะครับ เหมือนลวดลายลายไทยนะครับ ก็เลยตั้งชื่อรุ่นว่ามันเป็นรุ่นลายไทยนะครับ อ่า ปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ มันจำเป็นจะต้องตั้งชื่อรุ่นนะครับ เพราะว่าปืนเรามีอยู่เป็น ยี่สิบสามสิบ แบบนะครับ เวลาลูกค้าโทรมาสั่งต้องแจ้งชื่อรุ่นด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่แจ้งชื่อรุ่น เราก็จะไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการปืนรุ่นไหน ดูรุ่นไหนมาดูแบบไหนมานะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน อ่า อย่างถ้าลูกค้าอยากได้รุ่นนี้แบบนี้ก็สั่งเป็นรุ่นลายไทยนะครับ อ่า รุ่นลายไทยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ในราคา สองพัน บาทนะครับ เนี่ย สองพัน บาทนะครับ กระบอกละ สองพัน นะครับ อ่า มีการรับประกันระบบไกให้ตลอดชีพด้วยนะครับ อุปกรณ์ตามนี้นะครับ ยางสองลูกสองท่อหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสเกรดแข็งนะครับ ปีกสแตนเลสไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สแตนเลสนี่แข็งแรงแน่นอน ผมทดสอบมาแล้ว ผมใส่ยางเป็นหกชุดเจ็ดชุดใส่มาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อ่า ปีกเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะครับ อ่า แค่ใส่ยางสามสี่ชุดไม่ต้องห่วงนะครับ ผมทดสอบมาเจ็ดชุดก็ทดสอบมาแล้วหกชุดหกยางหกชุดก็ทดสอบมาแล้วนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ สบายนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เราให้เป็นชุด roller ไปด้วยนะครับ ตัวยางเนี่ย อ่า จะให้เป็นยางตัวใส่ roller นะครับ ให้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับ ส่วนลูกค้าถ้าถ้าอยากได้ยางเสริมนะครับ เนี่ยมันจะใส่ยางเสริมได้นะครับ ถ้าใส่เป็นสองชุดก็สั่งซื้อเอาน็อตบูทนะครับ ใส่ซ้ายขวาเนี่ยตัวละสามสิบบาทนะครับน็อตบูทแล้วก็ยางตัวที่แถมไปเนี่ย ลูกค้าเลือกได้นะครับ จะเอายางยาว เอายางยาวไว้เปลี่ยนกับ roller ก็ได้ หรือว่าจะเอายางไปเสริมก็แจ้งได้ ถ้ายางเสริมจะสั้นกว่านี้นะครับ ยางจะอยู่ที่สิบหกเซนนะครับ ถ้าเป็นยางเสริมเนี่ย อ่า เราก็สั่งน็อตบูทไปด้วยนะครับน็อตบูทสามสิบยางหนึ่งร้อยนะครับ ยาง อ่า แล้วก็ อ่าแต่ว่ายางเนี่ยเราแถมไม่ให้อยู่แล้วลูกค้าเลือกได้นะครับถ้าจะเอาไปเสริมก็บอกได้นะครับบอกกับแอดมินว่าจะจะไอไม่เอายางยาวนะครับยางตัวที่แถมอีกอันนึงเนี่ย ก็เอาเป็นยางสั้นไปใส่เสริมได้แล้วก็สั่งน็อตบูทเพิ่มสามสิบบาทแค่นั้นนะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครอยากไปใส่สองชุดเพิ่มนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า แต่ชุดเดียวเนี่ยก็แรงนะครับยิงปลาทั่วไปก็ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับเราไม่ได้ไปยิงสะพานสูงยิงปลาบึกใหญ่ๆอย่างเขานะครับ ก็แค่นี้ก็พอนะครับยางชุดเดียวก็เหลือเฟือนะครับยิงแม่นๆนะครับยิ่งไปใส่ยางให้หลายเส้นเนี่ยมันจะดีดนะครับ มันจะทำให้ลูกเรามัน มันแรงเกินนะครับพูดง่ายๆ ถ้าใส่ยางยาวๆเนี่ยต้องยิงระยะไกลๆนะครับต้องยิงระยะไกลๆนะครับ อ่ากว่าลูกมันจะตั้งลำได้เพราะว่าแรงดีดเนี่ยมันจะดีดจากท้ายลูกนะครับ ออกไปแล้วถ้ายางมันแรงนะครับมันจะเป๋ออกไปแบบนี้นะครับกว่าลูกมันจะตั้งตรงได้นะครับ มันก็ใช้ระยะพอสมควรนะครับถ้ายิงใกล้ๆนะครับอ่าอย่างสิบเมตรสิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรเนี่ยชุดเดียวพอนะครับแม่นๆนะครับถ้าไปใส่หลายเส้นมันจะไม่ค่อยแม่นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดมันใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ลวดลายสวยมากนะครับมันจะคล้ายๆไม้สักเลยนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับเนี่ยดูลายฝั่งนี้ ลวดลายเหมือนไม้สักเลย สวยๆทุกกระบอกนะครับนะครับตัวนี้ก็มีตานะครับ ไม่ค่อยมีนะครับไม้ประดู่ที่มีตาเนี่ยหายากนะครับส่วนมากมันจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับจะไม่ค่อยมีตานะครับตัวนี้ก็ลายสวยนะครับเห็นไหมลวดลายสวยสวยทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะออกออกส้มๆหน่อยนะครับ เนี่ยก็ออกส้มแดงเลยนะครับตัวนี้สีสีจัดมากแล้วก็มีตาด้วยตรงนี้ด้วยนะครับแต่จะเป็นติดกับพีนะครับติดกับพีฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งจะไม่ติดนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็จะแดงสดเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะได้ลวดลายแบบ ลายจัดเลยนะครับตัวนี้ลายสวยนะครับสวยทุกตัวครับสวยทุกกระบอกนะครับ อ่าใครสนใจตัวไหนเลือกได้เลยนะครับโทรมาได้เลยนะครับมีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดนะครับแอดมินเป็นผู้หญิงนะครับสั่งซื้อได้ช่องทางนี้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับใครอยากได้รุ่นนี้แจ้งเป็นรุ่นลายไทยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ